นะการสืบพันธุ์ลูก reproduction ลูกนะสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเกิดมาต้อง สืบพันธุ์ลูกนะมีหน้าที่เดียวคือสืบพันธุ์ลูกถ้าหนูเกิดมาแล้วไม่ได้สืบพันธุ์หนูช่างเกิดมาไร้ประโยชน์เสียนี่กระไรนะครับนะสิ่งมีชีวิตหลายชนิดคุณพี่เล่าไปในแอดไบโอลูกมีอะไรบ้างที่เกิดมาเพื่อสืบพันธุ์สืบพันธุ์เสร็จตายเลย ใครลูก ในแอปไบโอมีสิ่งมีชีวิตอะไรที่เกิดมาเพื่อสืบพันธุ์อย่างเดียวยอมตายเพื่อให้ได้สืบพันธุ์นะลูก ปลาแซลมอนลูกมันจะว่ายทวนกระแสน้ำไปนะจากทะเลลูกมหาสมุทรจะว่ายทวนกระแสน้ำจืดขึ้นไปลูกกระโดดแม้จะมีอะไรขวางอยู่ก็ตามจะต้องไปที่ต้นน้ำต้นน้ำจะอยู่ที่สูงแล้วมันจะต้องไหลลงมันก็ต้องกระโดดลูกนะครับเพื่อขึ้นที่สูงยอมว่ายทวนกระแสน้ำขึ้นไปเพื่อถึงต้นน้ำสิ่งที่มันทำเมื่อถึงต้นน้ำคือ ตัวเมียก็จะปล่อยไข่ตัวผู้ก็จะปล่อยสเปิร์มลูกนะพากัน ออกมาเป็นล้านเลยลูกนะครับแล้วก็จะมีนะการปฏิสนธิเกิดขึ้นอาจจะมีเด็กผู้หญิงเดินผ่านกระแสน้ำอุ้ยน้ำเย็นจังเลยนะวักน้ำขึ้นมา เธอก็จะได้สเปิร์มของแซลมอนเข้าไปด้วย ถามว่าเธอจะท้องไหมคะ ทำไมเธอไม่ท้องคะ มันอยู่ในระบบย่อยอาหารแต่ถ้าเป็นสเปิร์มคน วักมาทานท้องไหมคะก็ไม่ท้องอยู่ดีเพราะมันเป็นระบบย่อยอาหารแต่อีกอันหนึ่งก็คือเพราะแซลมอนเป็นปลานะคนละสปีชีส์กับมนุษย์ลูกและสืบพันธุ์ไม่ได้มีอีกอันหนึ่งคุณพี่ชอบมากเดี๋ยวเอาคลิปมาให้ดูนะเรียนชีวะต้องดูภาพดูคลิปเยอะๆแมงมุมแม่ไม้ดำ เขาบอกว่าพอตัวผู้ตึ๊ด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 ตัวเมียอยู่ด้านหลังเสร็จแล้วปฏิสนธิเรียบร้อยตัวเมียจะกลัวลูกอ่อนในท้องไม่มีอาหารกินมันจะเอาขาจับตัวผู้มาแล้วแทะ กินเล่น หลังจากปฏิสนธิเสร็จ ตัวผู้รู้ทั้งรู้แต่ก็ต้องยอมเพราะ อยากสืบพันธุ์ลูกนะอยากสืบพันธุ์เพราะฉะนั้นเด็กผู้หญิงเคยสงสัยไหมอาจารย์ทำไมในสังคมผู้ชายมันฉุนจังเลยชอบข่มขืนผู้หญิงอยากจะมีอะไรกับผู้หญิงอะมันธรรมชาติลูกธรรมชาติสร้างสรรค์มาให้ในสมองคิดอยู่แค่ จริงๆลูกหนูเห็นผู้ชายเรียบร้อยหน้าหล่อโกโบริหรือพี่มากมันก็คิดอยู่แค่เรื่องเดียวมันจะต้อง สืบพันธุ์ลูก เรื่องจริงลูกเพราะฉะนั้นในสังคมหนูจะเห็นข่าวข่มขืนกันเป็นระยะระยะนะคุณวิกมองในแง่ของชีววิทยาลูกสมองก็ถูกสั่งการมาแบบนั้นลูกมีชีวิตอยู่ทำไมทำไม่ได้สืบพันธุ์เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเรียนลูกเรามาสืบพันธุ์กันเถอะ <laughs> โอเคไหมลูก น้องใหม่จ้องคุณบิ๊กตาเป็นมันเอาน้ำลายหกมุมปากอีก แปลว่ายากเหรอลูก